สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน เรื่องเล่าชาวพุทธวันนี้ ขอนำท่านเข้าสู่กฎแห่งกรรม อี พี สี่ กรรมของตนโอนไม่ได้ พุทธธรรมคำสอนของพระธรรมสิงหบุราจารย์ หลวงพ่อจรัญ ฐิตธัมโม สุดยอดแห่งพระวิปัสสนาจารย์ ผู้สอนวิธีปฏิบัติกรรมฐานแก้กรรม เมื่อกล่าวถึงคำว่ากรรม ซึ่งแปลว่าการกระทำ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ทราบหรือเปล่าครับว่า กรรมในทางพระพุทธศาสนาแบ่งออกเป็นกี่อย่าง ในกรรมบถสิบ แบ่งกรรมที่เป็นฝ่ายอกุศลและฝ่ายกุศลออกเป็นการกระทำทางกาย ทางวาจา และทางใจ ดังนี้ หนึ่ง กายกรรม คือกรรมทางกาย แบ่งเป็นฝ่ายฝ่ายละสาม คือ ฝ่ายอกุศล ได้แก่ ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ และผิดประเวณี ฝ่ายกุศล ได้แก่ เว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นจากการลักทรัพย์ และเว้นจากการผิดประเวณี สอง วจีกรรม คือ กรรมทางวาจา แบ่งเป็นฝ่าย ฝ่ายละ สี่ คือ ฝ่ายอกุศล ได้แก่ พูดเท็จ พูดส่อเสียด พูดหยาบคาย และพูดเพ้อเจ้อ ฝ่ายกุศล ได้แก่ เว้นจากการพูดเท็จ เว้นจากการพูดส่อเสียด เว้นจากการพูดคำหยาบ และเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อ และมโนกรรม คือ กรรมทางใจ แบ่งเป็นฝ่าย ฝ่ายละสาม คือ ฝ่ายอกุศล ได้แก่ เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่น ปองร้าย และเห็นผิดจากครองธรรม ส่วนฝ่ายกุศล ได้แก่ ไม่เพ่งเล็งทรัพย์ผู้อื่น ไม่ปองร้าย และเห็นชอบตามครองธรรม ในเรื่องของกรรม มีคำว่าเจตนาเกี่ยวข้อง หลวงพ่อท่านได้สอนไว้ว่า เจตนามี กรรมมา เจตนาไม่มา กรรมไม่มี กรรมที่แท้จะต้องประกอบด้วยหลักเกณฑ์สองประการ คือ หลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่ง ผู้ทำมีเจตนา มีหลักการที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ ในนิพเพธิกสูตร ฉักกนิบาต อังคุตตรนิกาย ว่า เจตนาหัง ภิกขเวกัมมัง วะทามิ แปลว่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า เจตนาเป็นกรรม เจตนาได้แก่ ความตั้งใจหรือความรับรู้ ซึ่งแบ่งออกได้เป็นสามอย่าง คือ หนึ่ง บุพพเจตนา เจตนาก่อนทำ สอง มุญจนะเจตนา เจตนาในเวลาทำ และ สาม อปราปรเจตนา คือเจตนาเมื่อได้ทำไปแล้ว การกระทำโดยมีเจตนาเกิดขึ้นในตอนใดตอนหนึ่ง ถือว่าเป็นกรรมทั้งสิ้น ส่วนการกระทำที่ไม่มีเจตนา คือใจไม่ได้สั่งให้ทำ ไม่จัดว่าเป็นกรรม เช่น คนเจ็บ ซึ่งมีไข้สูง เกิดเพ้อคลั่ง แม้จะพูดคำหยาบออกมา เอามือหรือเท้าไปถูกใครเข้า ก็ไม่เป็นกรรม ในทางวินัยก็ยกเว้นให้ พระที่วิกลจริต ซึ่งล่วงเกินสิกขาวินัย ไม่ต้องอาบัติ ทั้งนี้ก็โดยหลักที่ว่า ถ้าผู้ทำไม่มีเจตนา การกระทำนั้นก็ไม่เป็นกรรม ส่วนหลักเกณฑ์ข้อที่สอง การกระทำนั้นจะต้องให้ผลเป็นบุญหรือบาป ก็เพื่อแยกการกระทำของพระอรหันต์ออกจากการกระทำของปุถุชน เนื่องจากพระอรหันต์เป็นผู้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ ไม่มีความยึดถือในตัวตน การกระทำเรียกว่าอัพยากฤต ไม่นับว่าเป็นกรรมดีหรือชั่ว บุญและบาปไม่มี การกระทำของพระอรหันต์ จึงไม่เรียกว่ากรรม แต่เรียกว่า กิริยา ส่วนปุถุชนยังมีความยึดมั่นถือมั่น ในตัวตนอยู่ จะทำอะไรก็ยังยึดถือว่าตนเป็นผู้กระทำ การกระทำของปุถุชนจึงเป็นกรรม ย่อมจะก่อให้เกิดวิบาก หรือผลเสมอ กรรมดีก็ก่อให้เกิดบุญ ส่วนกรรมชั่ว ก็ก่อให้เกิดบาป หลวงพ่อท่านได้กล่าวไว้ว่า คิดไม่ดีก็มีโทษ ตามที่กล่าวมาในข้อมโนกรรม จะเห็นได้ว่า แม้แต่การนึกคิด ก็จัดว่าเป็นกรรมแล้ว เช่น เราคิดจะลักทรัพย์ หรือทำร้ายคนอื่น แม้จะยังไม่ได้ลงมือ ก็ถือว่าเป็นกรรมชั่ว ซึ่งจะต้องมีผลตอบแทนแล้ว ผิดกับการลงโทษตามกฎหมายอาญา ซึ่งจะลงโทษได้ก็ต่อเมื่อผู้กระทำได้เตรียมการหรือลงมือกระทำแล้วเท่านั้น ลำพังความคิด ที่จะกระทำความผิดยังหามีโทษไม่ การที่กฎหมายอาญาไม่เอาโทษการคิด ที่จะกระทำความผิด ก็เพราะ เป็นการยากที่จะพิสูจน์ความนึกคิดของบุคคล และเห็นว่ายังไม่มีความเสียหายเกิดขึ้น แต่หลักของกรรม ถือความคิดชั่วเป็นความผิด ก็เนื่องจากว่า แม้ว่าคนอื่นยังไม่เสียหาย ผู้คิดเองก็เสียหาย ฉะนั้นจึงต้องมีวิบากตามมา จะเห็นได้ว่าการสนองผลของกรรม มีขอบเขตกว้างขวางกว่าการลงโทษของกฎหมายบ้านเมืองมาก คนที่ประกอบกรรมทำชั่วทางกาย วาจา ใจ ส่วนใหญ่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องกรรม ไม่เชื่อเรื่องบุญและบาป ไม่เชื่อเรื่องตายแล้วเกิด คนพวกนี้เกิดมาจึงมุ่งแสวงหาทรัพย์สมบัติ ความสุขสบายให้แก่ตัว โดยไม่คำนึงว่าทรัพย์สมบัติหรือความสนุกที่ตนได้มาถูกหรือผิด ทำให้คนอื่นได้รับความเดือดร้อนหรือไม่ สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน กรรมนั้นเป็นของเราโดยเฉพาะ เราจะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น จะโอนให้ผู้อื่นไม่ได้ เช่น เราทำกรรมชั่วอย่างหนึ่ง เราจะต้องรับผลของกรรมชั่วนั้น จะลบล้างหรือโอนไปให้ผู้อื่นไม่ได้ แม้ผู้นั้นจะยินยอมรับโอนกรรมชั่วของเราก็ตาม เรื่องของกฎแห่งกรรมยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดถูกใจ ติดตาม แชร์ และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟัง